โอ้ ค่ำมืดตื่นตา อ๋อ อู้ เหยียบตกน้ำเหรอ พี่น้อง ตกน้ำ มาสูบน้ำ มาสูบน้ำ นี่เด้อ โอ้ สายพานอย่างยาวเลย เอา นี่นะครับ เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ สูบจากคลองนี่แหละ สวัสดีครับ เอฟซีแฟนช่องนะครับ คนเมืองพุทธนะครับ มื้อนี้แอดมินพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การสูบน้ำเข้านานะครับ ฝนตกมานะครับ แต่น้ำก็ยังบ่พอเพียงนะครับ วิถีของคนอีสาน การเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ อันนี้ได้เตรียมข้าวมา มาสามนะครับ มาแซมนะครับ มัดก้านะครับ อยู่ไกล แอดมินซูมให้เบิ่งนะครับ เตรียมไว้ เพราะว่าฝนตกมานะครับ น้ำก็ยังบ่เพียงพอนะครับ แต่เฮาก็ยังโชคดีอยู่ว่าเฮามีน้ำคลองนะครับ ได้มาสูบน้ำใส่ที่นานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ ช่วงแลงแล้ว แต่ก็สูบน้ำไว้นะครับ ก็ออกมาเบิ่งเครื่องสูบนะครับ ออกมาเบิ่งเครื่องสูบว่ามันน้ำพอเพียงหรือยัง ก็ส่ำฝนตกแล้วครับ ได้น้ำหลายพอสมควรนะครับ แต่ว่าหมู่วงๆ เวงๆ อยู่นี่ก็สิได้ซ่อมได้สามกันไปนะครับ เป็นวิถีของคนอีสานนะครับ อาชีพหลักก็คือทำไร่ไถนานะครับ วิถีของคนอีสาน อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าทางอื่นบ้านอื่นเพิ่นบ่อึดน้ำ น้ำท่วม หรือว่าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ อยากให้เพิ่นเบิ่งวิถีชีวิตอีสานของคนบ้านเฮานะครับ ของคนอีสานบ้านเฮา ทางช่องนะครับ คนเมืองพุทธนะครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งหมู่นี้นะครับ เพราะว่าทางช่องของเฮาจะนำเสนอเกี่ยวกับชีวิต วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ การทำมาหากิน วิถีประเพณีต่างๆ นะครับ มื้อนี้มายามมื้อแลงนะครับ ยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังสิค่ำค่อยนะครับ อยากให้เบิ่งบรรยากาศ หลายๆ ท่านบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ คนอยู่ในเมืองหลวงบ่ได้เป็นชาวไร่ชาวนานะครับ บ่ได้เป็นชาวไร่ชาวนาก็สิบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ อากาศปลอดโปร่งครับ เย็นสบายนะครับ บางท่านเบิ่งแล้วก็อาจสิเป็นยาชูกำลังให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าบรรยากาศนี่สดชื่นนะครับ สดชื่น สดชื่นนะครับ เตรียมมัดก้า ถึงจะลำบากแต่ว่ามันก็เป็นอาชีพนะครับ เป็นอาชีพหลักของคนทำนานะครับ ของคนทำนา ทำไร่ไถนาตามภาษานะครับ นี่ครับ ทางหน่วยงานต่างๆ มีคลองส่งน้ำให้ เฮาก็ได้สูบน้ำใส่ข้าว ถึงฝนสิบ่ตกตามฤดูกาล แต่ก็มีมาอยู่เนาะครับ มีฝนตกมาเรื่อยๆ อยู่ แต่ว่าเฮาก็ สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือสูบน้ำนะครับ ถ้ามันฝนมาอีหลี เฮาก็ปล่อยน้ำลงคลองไปคืนนะครับ ถ้าบ่มีน้ำเฮาก็ต้องใช้วิธีการนี้นะครับ ในการเฮ็ดเกษตรกรรมนะครับ ของคนอีสานบ้านเฮานะครับ คนเมืองพุทธนำเสนอคลิปนี้นะครับ อยากให้พี่น้องที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ ที่บ่แม่นอาชีพเกษตรกรนะครับ กว่าว่าสิมาเป็นข้าวได้ให้เฮาได้เลี้ยงได้กินนะครับ นี่เด้อครับเด้อ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลง แอดมินมามื้อนี้มาสูบน้ำนะครับ มาสูบน้ำใส่นาครับ บรรยากาศก็ โอ้ เย็นสดชื่นนะครับ ปลอดจากโรคภัยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮาเฮ็ดนาอินทรีย์กันแล้วครับ โอ้ มัดกล้าเตรียมไว้ มื้ออื่นก็คือสิได้มาสามกันนะครับ มาแซมนะครับ หม่องที่มันโล่งๆ ว่างๆ จังซี่นะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาหว่านนะครับ เฮ็ดนาหว่าน ฝนมันแล้ง มันก็สิเกิดขึ้นจังซี่แหละเนาะ มันเกิดบ่เต็มที่นะครับ บางหม่องก็ต้นข้าวหลาย บางหม่องก็ต้นข้าวบ่เกิดนะครับ ตามที่เห็น เฮาก็ไปหาข้าวหม่องที่ว่ามันหนาๆ แหน่จักหน่อยนะครับ บ่ได้หว่านกล้าไว้นะครับ เพราะว่าซุมื้อนี้บ่มีการหว่านกล้า บ่มีการดำนาคือแต่ก่อนแล้ว มีแต่ไปหย่อนเอา เว้าง่ายๆ นะครับ ไปหย่อนเอาต้นข้าว แล้วก็มาแซมนะครับ แต่ว่าหย่อนก็บ่แม่นได้น้อยเด้ นี่มัดกล้าเด้อครับเด้อ นี่มัดกล้า นี่ครับ ดำๆ นั่นมัดกล้าเด้อ ซูมมาอาจสิบ่ชัดเนาะ มันเป็นยามมื้อแลงแล้ว ค่ำแล้ว สิมืดละ มืดไปหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนำเนาะครับเนาะ ผู้ที่อยู่ในเมืองหลวงบ่เคยเห็นนะครับ หรือว่าผู้ที่เคยเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับ เคยไปทำไร่ไถนานะครับ อาจสิอยากเห็นบรรยากาศนี่ แอดมินก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่ได้อิหยังหลายดอก ก็เบิ่งกันไปนะครับ เป็นวิถีชีวิตอีสานของชาวไร่ชาวนาบ้านเฮานะครับ เสียงเครื่องสูบก็ยังดังอยู่ทางพุ้นนะครับ แอดมินบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเครื่องสูบน้ำก็ใช้เครื่อง เป็นเครื่องรถไถนานะครับ ที่สมัยก่อนนี่ใช้กัน แต่ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ใช้แล้ว บ่ได้เดินตามแล้วนะครับ ซุมื้อนี้เป็นรถไถนั่งขับนะครับ ก็ตามวิวัฒนาการทางการเกษตรนะครับ ก็ได้เฮ็ดกันมาต่อเนื่องกันมานะครับ ฝั่งทางนั้นสิเป็นฝายนะครับ เป็นคลองชลประทานนะครับ ที่ทางราชการเพิ่นอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ได้มีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ ถ้ามันแล้งเฮาก็ได้สูบน้ำใส่ ผู้อยู่ไกลนะครับ ก็สูบต่อๆ กันไปนะครับ สูบต่อๆ กันไป นี่ครับ เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ก็แอดมินยังมักนะครับ มักบรรยากาศแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันสดชื่น หายใจสะดวก ควันรถบ่มีนะครับ แต่เวลาทำนานี่ก็ลำบากอยู่นะครับ ลำบากอยู่ บางเทื่อก็แดดฮ้อนๆ ก็พากันมาสามข้าวแซมข้าวครับ อยากให้พี่น้องเบิ่ง ฝนเริ่มสิตกมาแล้วล่ะครับ แต่ว่ายังบ่พอเพียงนะครับ ก็ต้องยังมาสูบน้ำใส่ข้าวกันอยู่นะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา พี่น้องที่ไปอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ เห็นคลิปนี้ก็คือสิคิดฮอดบ้านนะครับ คือสิคิดฮอดบ้าน ผู้อยู่ทางนี้ก็ดำรงชีพเฮ็ดอาชีพนี้อยู่คือเก่านะครับ ภาพอาจสิดำแหน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าเฮาถ่ายตอนบรรยากาศแท้ๆ บ่ได้มีเอฟเฟกต์อีหยังนะครับ บ่ได้มีเอฟเฟกต์ ก็คือถ่ายให้กับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องที่ไปจากบ้าน ห่างไกลจากบ้านนะครับ ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ สูบน้ำใส่นานะครับ ก็สูบไปเรื่อยๆ นะครับ แถวๆ นี้น่าสิเต็มแล้ว แต่ช่วงต่อๆ ไปเพิ่นอยู่ไกลคลองนะครับ เพิ่นก็สูบต่อกันไปนะครับ ก็ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ซ่อยเหลือพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เป็นวิถีของคนอีสาน เป็นชีวิตของอีสานบ้านเฮา ดวงอาทิตย์ตกแล้วครับ บรรยากาศบ้านเฮา ผู้ที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา ผู้ที่อยู่ในเมืองหลวงบ่เคยเห็น เห็นแต่ควันรถ เห็นแต่หยังนะครับ ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องคิดฮอดบ้าน แต่ก่อนนี่ คนเมืองพุทธนี่ก็เคยไปทำงานอยู่ในเมืองหลวงนะครับ อยู่เป็น 10 ปีนะครับ ก็วุ่นวายพอสมควร ไปทำงานก็รถติดแน่ หงุดหงิด อยู่บ้านเฮานี่สบายนะครับ สบาย ทำไร่ไถนา ตื่นมื้อเช้ามา ไปทำไร่ไถนา ถึงสิมีรายได้น้อย แต่ว่าเฮาก็อยู่ได้นะครับ อยู่ได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพจากบรรพบุรุษของเฮา เป็นอาชีพของพ่อแม่ที่เพิ่นได้สร้างสรรค์ปั้นแต่งมาให้เฮานะครับ เฮามีไฮ่มีนาเป็น 40-50 ไร่ ผู้มีหน่อยก็ 5-6 ไร่นะครับ บ่คือเมืองนอกนะครับ เมืองนอกบ่คือคนที่อยู่เมืองไทยนะครับ ถ้าอยู่เมืองนอกนี่มีที่ขนาดนี้เขาว่าเป็นมหาเศรษฐีนะครับ แต่บ้านเฮานี่ยังว่าเจ้าของเป็นชาวไร่ชาวนา ที่จริงแล้วคุณค่านะครับ คุณค่ามันอยู่ที่จิตใจของเฮานะครับ ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ลองคิดเบิ่งนะครับ ความสุขที่แท้จริงมันคืออันใดนะครับ ความสุขที่แท้จริง เฮาได้อิหยังจากทุ่งไร่ทุ่งนา ไอดินกลิ่นหญ้านะครับ เป็นวิถีของเฮา แต่หลายๆ คนก็ไปหลงระเริงกับแสงสี หลงระเริงกับความเจริญนะครับ บ้านเฮาหากินง่ายครับ กินกบกินเขียด ตอนนี้พี่น้องได้ยินเสียงเขียดฮ้องบ่ครับ เนี่ย ค่ำมาแลงมาเขียดฮ้อง อยากกินพี่น้องเอาไฟมาหาส่องเอานะครับ ได้อยู่ได้กินคือกันนะครับ เป็นวิถีของบ้านเฮา เมืองฝรั่งเมืองหลวงใหญ่ๆ เขาอาจสิเป็นสิ่งที่ว่าเขาบ่เคยกิน เขาก็อาจสิบอกว่า มันเป็นอาหารที่ว่าจั่งใดล่ะ มันบ่เลิศหรูเนาะ แต่บ้านเฮาก็ถือว่าเป็น นี่แหละครับ บรรยากาศ บ่มีหยังนะครับ คลิปนี้ไว้ติดตามกับคนเมืองพุทธคลิปต่อๆ ไปนะครับ ซึ่งวิถีชีวิตอีสานนี่ อยากสิเฮ็ดให้เอฟซีทั้งช่องเบิ่งนะครับ บ่ได้ประโยชน์ใดๆ ทั้งสิ้น ได้ประโยชน์หลายที่สุดคือเรื่องด้านจิตใจนะครับ ด้านจิตใจนะครับ พี่น้องหลายๆ คนที่ไปอยู่ในเมืองหลวงนะครับ ก็สิคิดฮอดบ้านนะครับ บรรยากาศแบบนี้ ปีหนึ่งกว่าสิได้มานะครับ กว่าสิได้มาเยี่ยมเยียนบ้านนะครับ อันนี้ค่ำแล้ว เอา ก็ฟังเสียงเขียดฮ้องครับ เขียดอีนาเด้อนี่ เสียงฮ้องอยู่นี่ นี่ครับ ใส่เบ็ดก็ได้กินครับ มีน้ำปุ๊บ มีปลาทันที อ่ะ นะครับเด้อ มันก็เป็นช่องใหม่ๆ นะครับ อาจสิบ่เป็นช่องใหญ่ที่ได้เห็นกันหลายนะครับ ผู้ที่ได้เห็นก็ซอยแชร์ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ทางช่องเฮาสินำเสนอวิถีชีวิตของคนอีสาน การทำมาหากินนะครับเด้อ เอา คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ บางคนก็สิว่า เบิ่งเฮ็ดหยัง เคยเห็นแล้ว อันนั้น <laughs> ครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้ผู้ที่เพิ่นบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่ครับ ท้องฟ้ายามมื้อแลง ดวงอาทิตย์ตกแล้วครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมันสิมีคลิปอีกคลิปหนึ่งว่า หว่านข้าว เอาแตงโมไปหว่านพร้อม ได้กินแตงโมพร้อม แตงโมตายไปเป็นปุ๋ย ได้เกี่ยวข้าวพร้อมนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ซอยแชร์ ซอยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ ช่องน้องใหม่นะครับ เปิดแนวทางของวิถีอีสาน คนอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ ไว้พ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ